มาแนะนำวิธีการเลือกออฟของโมดูล และก็การย่อยทิ้งแบบง่ายๆ สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Etheria: Restart สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto farm และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับ แต่สเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3เท่า MVP จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่าและสบายกว่า ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยครับสำหรับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงคูณ 2 ใครที่ฟาร์มโมดูลอาจจะเหลือ หรือเยอะเกินไป เราไม่รู้จะเคลียร์ยังไง ดูยังไงว่าเราจะเอาอย่างไงมาใช้ดี ในส่วนนี้เราตัดตัวเลือกได้แบบง่ายๆเลยนะครับ กดที่ Recycle หลังจากที่เราเข้ามาสู่กระเป๋า Matrix ที่มีให้เลือกตัวเลือกแบบนี้นะครับเขาก็จะมีระดับเลเวลถ้าบวก1เนี่ยก็จะเป็น 1 สัญลักษณ์ บวก 2 ก็จะเป็น 2 สัญลักษณ์ และบวก 3 ก็จะเป็น 3 สัญลักษณ์ แน่นอนก็ยังมีให้เลือกในส่วนของสี ตั้งแต่สีเขียว สีฟ้า สีม่วง สีส้มนะครับ สีชมพู แล้วก็สีแดง สีแดงเนี่ยจะเป็นระดับสูงที่สุดณปัจจุบันนะครับ แต่ถึงแม้ว่าจะสูงที่สุดยังมีในส่วนของจำนวนคุณสมบัติรองอยู่ตรงนี้อันนี้จะค่อนข้างสำคัญ เพราะโดยส่วนมากแล้วต่อให้เป็นสีแดงเขาก็จะ drop 2ซะมากนะครับ ต่อให้บวก 3 ก็ตามเนี่ยแบบนี้เลย ซึ่งการที่เราจะได้ 3 คุณสมบัติรองหรือ 4 คุณสมบัติรองจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากพอสมควร แล้วจะได้ออฟตามที่เราเล่นหรือเปล่า อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนอกจากนี้เรายังสามารถเลือกคุณสมบัติหลัก และก็เลือกในส่วนของคุณสมบัติรองได้ด้วย ยังมีเลือกในส่วนของแต่ละช่องแต่ละสล็อตแบบนี้เลือกแบบเจาะจงไปได้อีก หรือในกรณีที่เราตีบวกแล้วออฟอาจจะไม่ค่อยดี เราอาจจะติ๊กที่ถังขยะตรงนี้ไปก่อน เขาก็จะเป็นโมดูลที่เราจะทิ้ง หรือที่เราจะทำการแยกย่อย ว่าออฟอาจจะไม่พอใจเราสักเท่าไหร่ แต่ถ้าใครมีโมดูลแบบเจ๋งๆ เราสามารถกดทำการล็อกไปก่อนได้ เพื่อไม่ให้โมดูลนั้นถูกย่อย อันนี้ข้อควรระวังเลยนะครับ เพราะว่าบางคนพลาดถอดสลับให้อีกตัวแล้วลืมใส่ย่อยทิ้งไปเสียดายแย่ ก็ในส่วนของพื้นฐาน ในกรณีที่เรามีโมดูลเยอะ2ออฟเนี่ยเราแยกทิ้งไปให้หมดได้เลยนะครับ แต่จะยกเว้นในกรณีที่เราอยากจะได้ผลของเซตและเป็นของเลเวล3เลเวล3หรือ 3 สัญลักษณ์ เพราะถ้าเราจะทำให้เกิดผลของเซต12 12 เนี่ยการเหลือบวก 3 ไว้ก่อนจะดีกว่า ให้เราไปเลือกในส่วนของบวก 2 แบบนี้ และก็ทำการเลือกทั้งหมดเพื่อทำการแยกย่อยได้เลยนะครับ แต่ก็แต่อีกในกรณีที่เราอยากจะเก็บในส่วนของ speed ไว้ เราสามารถเลือกคุณสมบัติรอง และเอา speed ออกก็จะเจอแต่โมดูลที่ไม่มีออฟ speed แต่ถ้าเราติ๊กเฉพาะอันที่มี speed เขาก็จะมี speed มาให้แบบนี้นะครับ เราเลือกได้เป็นเซตๆนะ เพื่อให้ ระวังในส่วนของโมดูลที่สำคัญที่สำคัญที่เผื่อมีโอกาสที่จะถูกแยกย่อยทิ้งไปนะครับแบบนี้ตัวเลือกในการรีเซ็ตของเราเนี่ยก็จะง่ายขึ้นนี่ก็ทำการรีเซ็ตเข้าไปนะครับแบบนี้เมื่อเราเลือกเสร็จก็รีเซ็ตตัวกองและถ้าอยากเคลียร์กระเป๋าต่อเอาจริงๆโดยส่วนมากแล้วถ้าเป็น2หรือ3คุณสมบัติแล้วไม่มี speed อันนี้จะได้ย่อยทิ้งเพราะต่อให้เราอัปเกรดไปก็จะไม่ค่อยคุ้มค่าและมันจะเปลือง Ethereal Coin ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ถ้าใครอยากจะไปตีเปิดออฟอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะเพราะบางทีเราเน้นหลักๆไปคางเปิดออฟก็อาจจะช่วยได้สักเล็กน้อยบางอันถ้าเราตีเปิดออฟอันนี้ต้องลุ้นดวงหลักๆเลยครับบางทีก็อาจจะออกมาดีบางทีก็อาจจะออกมาแบบไม่ได้ใช้แต่เน้นหลักๆให้มี3คุณสมบัติขึ้นไปถึงจะตีเปิดออฟละคุ้มแต่นอกจากอย่างที่เกินถ้าเราอยากจะให้เกิดผลของเซตและเรายังไม่มีเซตเยอะเราสามารถใช้ไปก่อนได้เน้นแค่ออฟหลักโดยหลักๆแล้วถ้าเป็นอุปกรณ์เซต speed ในช่องที่ไม่ได้ fix ออฟของคุณสมบัติอันนี้จะมีออฟที่ได้เก็บเลยนะครับก็จะเป็นออฟ ACC แบบนี้ถ้ามี ACC คู่กับ speed เราสามารถใช้งานได้โดยส่วนมากแล้วแต่ถ้ามี ACC อย่างเดียวอันนี้ถ้าเราทำการอัปเกรดอาจจะไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่ ACC ในส่วนนี้นอกจาก speed แล้วก็จะมีเซตที่เพิ่มความแม่นเอฟเฟกต์อันนี้ถ้ามี ACC ด้วยก็จะดีมากแต่อย่างตัวละครใหม่โฮเดนเราสามารถไปทำเซตตอบโต้เน้นออฟ ACC และหาออฟล่างที่มี speed ด้วยก็จะช่วยได้ถ้าโมดูลเซตอื่นมีออฟ ACC ออฟล่างต้องมี speed ติดไว้อย่างนั้นอ่ะพอเอามาใช้ก่อนได้แต่ถ้ามี ACC อย่างเดียวอาจจะไม่คุ้มค่าแต่ให้เน้นหลักๆก็คือเซต speed นะครับที่ช่วยเพิ่มความเร็วแบบนี้หา ACC ติดไว้ได้เลยส่วนถ้าเป็นเซตประเภทโจมตีเซตประเภทโจมตีเนี่ยจะมีหลายแบบไม่ว่าจะเป็นเซต cri damage เซต cri rate เซตบวกพลังโจมตีอะไรพวกนี้นะครับถ้าช่องแบบไม่ fix ออฟเราจะเน้นหลักๆเลยก็คือหาออฟที่มีค่า cri rate cri damage แบบนี้นะครับ2ออฟหรือเราจะใช้เป็นโบนัส ATK ก็ได้ถ้าไม่มีพวก cri rate cri damage จริงๆโบนัส ATK ถือว่าเป็นตัวสำรองที่ดีเอาเรื่องเลยแต่ก็ต้องดูออฟล่างด้วยนะครับว่ามีอะไรบ้างถ้ามีเป็นพวก cri rate cri damage ก็ใช้ได้เลยนะแต่ในกรณีที่เป็นออฟอื่นนอกจากสายเฉพาะจริงๆแล้วโดยส่วนมากแล้วไม่ได้ใช้หรือยังไม่ถึงเวลาที่เราจะทำการอัปเกรดเพราะว่ามันเปลืองของฉะนั้นพวกนี้เราสามารถทำการแยกย่อยไปได้เลยนะครับต่อให้มี3ออฟหรือ4ออฟก็ตามเพราะมันทำแล้วไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนี่ยพวกนี้ก็กดทำการแยกไปเอาเงินไปอัพโมดูลอันอื่นๆจะดีกว่าอย่างส่วนนี้ก็ไม่ fix ออฟเก็บแค่ cri damage cri rate แล้วก็โจมตีส่วนพวกต้านสถานะเดี๋ยวเราไปใช้หรือหาอันอื่นใส่ได้นะครับอย่างนี้ก็พอใช้ได้ก่อนเพื่อเราจะไปทำออฟให้เกิดผลสูงสุดของเซตนั้นๆแต่ถ้าเป็นอุปกรณ์ที่มีเซตเอฟเฟกต์8บางอันเราสามารถหาแค่2ก็พอ ถ้า 2 มีออฟล่างดีๆ ก็ใช้ไปก่อนได้ แต่ถ้าแค่2ออฟก็ทำการแยกทิ้ง ส่วนถ้าเป็นโมดูลที่บวก max เลือด เชิงพวกสาย sup พวกเนี้ยออฟบนเราก็ควรที่จะต้องเน้นไปทาง SP นะครับ หรือหาเลือดไม่ว่าจะเป็นหน่วยหรือเป็นเปอร์เซ็นต์เอามาทำการใช้ก่อน นอกจาก def ออฟจะสวย เราถึงจะเอามาใช้พวก def เปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้ แต่ให้เน้นหลักๆก็คือ SP เปอร์เซ็นต์นะครับ จะเข้าคู่มากกว่า แต่ก็จะมีบางด่านนะครับ หรือการต่อสู้บางอย่าง เราก็ควรที่ต้องใช้เป็น Effect Resist การต้านทานสถานะจะทำให้เราผ่านด่านได้ง่ายขึ้น โอกาสการติดสถานะของเราก็จะลดลงตรงนี้นะครับ สามารถเก็บไว้ก่อนได้บางอันนะ แต่ก็ต้องดูที่ออฟล่างด้วยนะครับว่าเป็นยังไงพอใช้ได้หรือเปล่าออฟมีอะไรบ้าง แต่ถ้าออฟมาโจมตีโจมตีโจมตีทั้งหมด และเป็นเซต SP ก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้อยู่ดี จริงๆ ในส่วนของ heal เริ่มต้น ถ้าเราไม่ได้ซีอะไรมาก ต่อให้บวก 2 หรือบวก 3 และเป็นออฟ SP เปอร์เซ็นต์ใช้ไปก่อนได้นะครับ เพราะว่าการที่เราจะหาให้เข้าคู่ ตรงโมดูลสายค่อนข้างยากอยู่ มันออกค่อนข้างน้อยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก cri rate แล้วออฟสวยด้วยนะ cri rate cri damage โจมตีเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยต้านเอฟเฟกก็ทำการเก็บไว้ก่อนนะครับ หรือว่าจะตีเปิดออฟก็ได้นะครับเผื่อจะได้ speed มาด้วยก็ได้ใช้งาน แต่ให้เน้นหลักๆเลยก็คือออฟบนนี่แหละ SP เปอร์เซ็นต์เข้าไว้ และในส่วนของป้องกัน ป้องกันขึ้นอยู่กับตัวละครที่เรามีนะครับ แต่โดยพื้นฐานในส่วนของโมดูลป้องกัน เราก็ควรที่ต้องหาโบนัส def จะเป็นอันนี้นะครับเนี่ยโบนัสป้องกันหรือ Effect Resist Effect ACC ได้หมด สายป้องกันเราก็ควรที่ต้องทำป้องกันให้เยอะเข้าไว้นะครับ แต่บางคนอาจจะไปใส่เลือดได้แล้วแต่ป้องกันต่อให้เป็นป้องกันหน่วย หรือป้องกันเปอร์เซ็นต์ได้หมดเลยนะ แต่เราจะไม่เอาพวกโจมตีนะครับ เพราะว่าโดยส่วนมากแล้ว ถ้าเป็นโมดูลสายป้องกันเราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ จะมีเซตป้องกันน่ะที่เอาไว้เล่นหลังๆ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยทำการอัปเกรดได้ แต่จะมีเซตตอบโต้นะครับ อันนี้อย่างตัวละครใหม่ เราสามารถเอาไปเล่นได้เลย หรือถ้าเราอยากใช้ให้พวกตัวละครที่มีสถานะ skill 1เน้นไปทางตอบโต้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนั้นเราก็ควรที่ต้องเลือกไปทาง Effect ACC แต่โดยพื้นฐานแล้วต้องเป็นป้องกันนะครับ ป้องกัน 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 ถ้าไม่ใช่พวกป้องกันก็แยกทิ้งได้นะครับ ยิ่งเราหา4ออฟหรือ3ออฟสวยๆหน่อยนะ เพราะยังไงเดี๋ยวหลังๆเดี๋ยวเราก็ต้องไปใช้พวกเซตนี้ จะดึงประสิทธิภาพของการต้านทานเอฟเฟกมาได้สูงมากๆ และเขายังลด damage ได้ด้วย ถ้า damage เกิน 20%โอ้โห เรียกได้ว่าสู้กันเดือด แต่เซตพวกนี้มันเป็นเซต late game นะครับ ฉะนั้นเวลาเราฟาร์ม เราก็เลือกออฟตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ได้นะ แล้วค่อยไปทำการแยกย่อย อย่างเนี้ยก็ไปตีเปิดออฟเอามาใช้งานก่อนได้ มันจะมีบางสายนะครับ บางตัวที่จะเน้นการโจมตีซ้ำแต่ให้หาบวก 3 เข้าไว้ อย่างนี้ก็ทำการแยกย่อย ต่อให้มี speed แต่ถ้ามีแค่2ออฟการตีค่อนข้างเสียของอยู่ มันเปลืองนะครับ มันลุ้นยาก เพราะเงินเราไม่ได้มาก หรืออย่างอันนี้มีออฟ speed ก็จริงนะครับ เก็บไว้ทำ speed ได้ เผื่อเราอยากจะเล่น speed สุดทางแล้วไม่ได้สนออฟเอฟเฟกสักเท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับเราเลย อย่างอันนี้ก็พอเอามาใช้ได้ก่อน แต่ก็ต้องรอตีเปิดออฟให้ได้พวก cri rate หรือโบนัสการโจมตี แต่ cri rate อาจจะสวยกว่านะครับแต่ต้องมานั่งเลือกออฟแต่ละชนิด อย่างอันนี้ก็จะมีบางตัวที่ได้ใช้ แต่โดยส่วนมากแล้วน้อยในอุปกรณ์สายโจมตี แต่ออฟล่างเชิงโจมตีก็อาจจะไปใส่ให้เกรได้ โดยส่วนมากแล้วออฟสวยๆเนี่ยจะอยู่สลับโมดูลกัน ใส่ sup อาจจะได้พวก cri rate cri damage นะครับเดาใจยากพวกนี้ เราจะได้ไม่ต้องเก็บให้รกคลังนะครับ เมื่อเรารู้โมดูลหลักๆที่เราจะใช้แล้ว ที่เหลือก็ไปทำการตีบวก อย่างโมดูล speed ถ้าตีได้ speed แบบนี้นะครับก็ค่อนข้างสวยเลย แต่อย่างน้อยให้ 6 ขึ้นไป หรือลงสัก 2 ครั้งอ่ะผมว่ายังไงก็ได้ใช้ต่อให้เป็นเลเวล2ก็ตามนะ ถ้าเป็นระดับ mythic นะครับเห็นไหมมันก็จะบวกแบบนี้ อันนี้ก็คือยังไม่สุดนะครับยังสามารถลงได้อีก แต่ดวงไม่ค่อยมี เพราะโดยพื้นฐานแล้วเราต้องทำ speed ให้เยอะ ถ้าเราหาตั้งต้น 3 หรือ 4 ออฟมาเลยอ่ะจะดีกว่า เราจะดึง speed ของตัวละครมาได้สูง เพราะว่า monster หลังๆ speed สูงแบบมากๆ และเราต้องมานั่งเรียง speed ให้ดี ข้อดีในการที่เราทำ speed สูงๆเข้าไว้นะครับ เวลาเราเล่นพวกตัวละคร debuff ตัว sup อย่างถ้าลินลี่เนี่ยโยน turn ให้ดีติงใช่ไหมฮะ แล้ว speed ตัวละคร debuff สูงมากกว่าเขาก็จะแปะ debuff ใส่บอสได้แบบนี้นะครับ แล้วเขาก็จะทำการยิง เราก็จะสามารถ ultimate ได้ 2 รอบเลยนะ แต่นี้ถ้าเราหาตัวละครมาเปิดอีกตัวหนึ่งที่มี speed สูงมากขึ้น การจบบอสด้วย 2 รอบก็จะง่ายกว่านะครับ แต่พอรอบที่ 2 ก็นี่แล้วนะปึ๊บ แปะแปะ130,000นะครับ ตามที่เห็นเลย ขนาดสัตว์เลี้ยงออฟที่ 3 ยังเกลือๆนะครับ แล้วก็ใช้แค่ผึ้งด้วยนะ ถ้าใช้พวกสัตว์เลี้ยงสีแดงนะครับ แรงกว่านี้เข้าไปอีก เผื่อใครอยากจะเล่นแล้วฟาร์มไวๆ การเรียง speed หรือการทำ speed การหาออฟพวกนี้สำคัญนะครับ และเลือกอัพเท่าที่จำเป็นเท่านั้นอย่าไปอัพหมดนะครับ งั้นก็จะค่อนข้างเปลืองแบบมากๆ ลง cri rate ไปซะแล้วสิ โมดูล SP แต่ไปสายโจมตีซะแล้ว ลองอัพเปิดออฟหน่อยแล้วกันนะครับ ลง speed อยู่อันนี้ลงโบนัส SP อันนี้ลง speed ลงโบนัส SP อันนี้ก็ดีนะ พอใช้ได้ ส่วนถ้าจะไปต่ออันไหนบวก 6 ก็ไปดูอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้มัน bug อยู่นะครับเห็นไหมเราจะหาที่ speed ยากอยู่ ในกรณีที่เราอยากจะทำ speed เยอะๆนะครับ ก็ part นี้มาแนะนำประมาณนี้ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ